คือปูม้าต้มนะคะ ปูม้าที่แม่นุชไปตักมามื้อนี้ไปงมมาจากทะเลเมืองเบอร์เกนนอร์เวย์นะคะเห็ดป่านะคะที่ไปเก็บมาเนาะ นี่จ้า อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานนี่ เอาลงมาลวก เอาลงมาต้มไว้แบบนี้ก่อนที่จะกินเห็ดอีหยังก็ตาม ให้เอามาลวก ให้เอามาต้มน้ำแบบนี้ แล้วก็รินน้ำถิ่มซะก่อนเนาะจ้ะก่อนที่เราจะเอาไปแกง ค่ะคุณแม่ขาคุณแม่ขาชาแนลอยู่กับแม่นุชจ้าหลังจากที่พาไปหาเห็ดมาแล้วก็พาไปงมปูตักปูเนาะจ้ามื้อนี้ไปสองกิจกรรมเลยแม่นุชคนเดียวนะอันนี้ก็จะเป็นปูที่ไปไปสอนไปช้อนมาไปตักมาเนาะจ้ะเป็นปูมาสดๆแม่นุชก็จะต้มไว้ดองนี่อันนี้เป็นปูที่ไปตักมาจ้ะก็คือคลิปที่แล้วจังไดแม่นุชก็ฝากไว้เนาะคลิปเต็มที่ไปตักปูแล้วก็ ไปหาเห็ดมาจ้ะนี่เห็ดแม่นุชก็จะลวกไว้ ลวกไว้แกงเนาะนี่ ได้มาหลายเติบอยู่จ้ะอุ้ยเสียดายเห็ดแม่ยังว่าเห็ดอันเพิงเห็ดเพิงหวานจ้ะเฒ่าทิมเต็มป่าเดี๋ยวแม่นุชจะเอาปูออกเดี๋ยวมาเบิ่งปูกันว่า เฮาได้ปูมาจากโตเนาะแม่นุชจะเอาปูไปนอกน้ำเย็นแล้วก็จะต้มไว้จ้ะ ดองไว้ใส่ ดองไว้ใส่ตำหมักฮุ่งหมักฮุ่งเนาะ เฮ็ดปูดองปูม้าทะเลนอร์เวย์จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ฝนมาก่อนจากมื้อนี้ไปกันทั้งบ้านเดี๋ยวมาเบิ่งว่าแม่นุชได้ปูจักโตแม่นุชจะเอาเขาไปนอกน้ำเย็น หนึ่งโต มีแต่โตใหญ่ๆจ้ะ หนึ่งโต โอ้ย สอง โอ้ย สองโตเอามือจับสิไว้ก็มั้งนี่มือกระยานมันหนีบ สองโตสามโต สี่โตจับไว้ไว้ได้อยู่จ้ะ ห้าโต หก เจ็ด แปด เก้าเก้าโตละจ้ะ เก้าโตละอย่าออกนะอย่าออกนะ เก้าโตละจ้ะนี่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  เก้าโต ก่อน สิบ สิบโต คือจังจะได้ประมาณสิบก็โตนี่แหละจ้ะ สิบเอ็ดโต สิบเอ็ด แล้วก็สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโต ได้มาสิบห้าโตจ้ะ สิบห้าโตบ่ถึงบ่ถึงซาวโตซ้ำ นี่ ฟ้าวฝนมาฟ้าวฮ้องหึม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 แม่จ้ะนี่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  ประมาณนี้แม่นุชจะเอาเขาไปนอกน้ำเย็นซะก่อนจ้ะ แล้วจั่งจะจะต้ม มีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่จ้ะ ได้มาสิบห้าโต นี่ กำลังมันๆจ้ะปูช่วงนี้ นี่ นี่มีแต่โตใหญ่ๆจ้ะได้มาสิบห้าโต ได้บ่หลายซ้ำมื้อนั่นจ้ะตักแป๊บเดียวมื้อนั้นได้มาสามสิบห้าโตสามสิบสามหรือสามสิบห้า สามสิบสามมื้อนี้แม่นุชได้มาสิบห้าโต แม่นุชจะเอาเขาไปนอกน้ำเย็นเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ จะต้มไว้จ้ะเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งเห็ดกันว่าแม่นุชได้หลายบ่เนาะนี่เลยจ้าปูต้มเรียบร้อยแล้วสิบห้าโตจ้ะแม่นุชเฮ็ดไว้แบบนี้ต้มไว้เรียบร้อยเอาไว้ใส่ตำบักหุ่งตำบักแตงเนาะจ้ะต้มเรียบร้อยแล้วนี่มีแต่โตมันๆแม่นุชสิบอกว่าปูปูม้าทะเลนอร์เวย์ช่วงนี้มีแต่โตมันๆก็เหลือเห็ดบัดนี้จ้ะเดี๋ยวแม่นุชสิไปเฮ็ดแนวกินให้พ่อลูกกินก่อนพ่อลูกถ้ากินข้าวหิวข้าวเนาะยังเห็ดจ้ะเห็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาล้างกันเนาะแนวอยู่แนวกินจาก ธรรมชาติก็พอหาได้อยู่จ้ะทั้งนอร์เวย์ก็ดีเดี๋ยวถ้าเบิ่ง เห็ดเนาะจ้าตอนนี้แม่นุชก็แล้วแลงแล้วง่ายแล้วก็นี่มาซ้อมเห็ดต่อนี่จ้ะ ได้เห็ดผึ้งหวานมาสี่ดอกนี่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดดอกจ้ะมันต้องผ่าเบิ่ง ดอกตะมุติมิคือเพิ่นก็ได้มาอยู่เด้นี่ เห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะเห็ดผึ้งหวานก็เบิ่งบ่ยากจ้ะก็คล้ายๆเห็ดผึ้งบ้านเฮานั่นแหละนี่ดอกนี้แม่นุชเอามาบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดมันต้องผ่าเบิ่งเนาะแม่นุชได้เห็ดมาสามอย่างจ้ะได้เห็ดผึ้ง หวานมาสี่ดอกเนาะนี่แล้วก็ได้เป็นเห็ดมันปูสีเหลืองๆแบบนี้มาเพื่อนๆก็สามารถไปย้อนเบิ่งคลิปได้จ้ะอันนี้จะเป็นเห็ดมันปูเนาะแล้วก็ นี่เห็ดหนังไก่จ้ะคล้ายๆคล้ายๆเห็ดไข่บ้านเฮาเลยนี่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 ได้มาสามอย่างเดียวแม่นุชก็จะทำความสะอาดเอาไปล้างแล้วก็ลวกไว้จ้ะต้มไว้เวลาแกงเวลานั่นนี่มันก็จะได้ง่ายเนาะเพราะว่าปกติเวลาจะแกงเนี่ยแม่ของแม่นุชแม่ยายล้านบอกว่าพวกเห็ดพวกเนี่ยเฮาต้องลวกแล้วก็รินน้ำทิ้งก่อนค่อยเอาไปแกงเนาะจ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันซ้อมแล้วจะได้หลายปานใดเนาะแม่นุชก็จะทำความสะอาดเพราะว่าบางดอกอะด้วยความที่ถ่ายคลิปไปนำเก็บเห็ดไปนำ บ่ทันได้ตัดขาบ่ทันได้อิหยังเนาะเดี๋ยวเราก็เอาลงไปล้างน้ำแล้วค่อยเอามาลวกแยกเป็นอย่างเป็นอย่างไป เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันว่าแม่นุชได้หลายปานใดจ้ะ มาเบิ่งกันจ้าที่นี่อันนี้ก็จะเป็นเห็ดที่ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะอันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะหรือว่า Stein sopp นะคะ หรือว่า Porcini ในภาษาอังกฤษเนาะจ้ะก็สิได้ประมาณนี้แม่นุชล้างทำความสะอาดอย่างดีเดี๋ยวเราจะลวกกันจ้ะอันนี้ก็จะเป็นเห็ด Blek piggsopp นะคะนี่ หรือว่าคนไทยเอิ่นกันว่าเห็ดหนังไก่แม่นุชก็ทำความสะอาดมาแล้วเรียบร้อยคือกัน แล้วก็มาอีกตัวหนึง อันนี้คือเห็ดมันปูหรือว่า Kantarell นะคะแม่นุชก็ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้ว คันเพื่อนๆสิยังบ่ทันเฮ็ดอีหยังกะเห็ดตัวนี้น่ะแม่นุชสิบอกว่าให้ห่อกระดาษไว้เด้อจ้ะห่อกระดาษไว้เขาจะอยู่ได้เป็นเดือนๆโดยที่บ่ต้องล้างเพราะว่าถ้าล้างแล้วเห็ดจะอมน้ำเฮาต้องลวกเลยจ้ะก็จะได้มาสามอย่างเห็ดผึ้งหวานเห็ดหนังไก่เนาะจ้ะแล้วก็เห็ดมันปูนี่แม่นุชก็เอาน้ำใส่หม้อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิลวกไว้แกงจ้ะสิแกงมื้ออื่นหรือมื้อใดนี่ล่ะแกงแบบบ้านเฮาแกงใส่น้ำใบยะนางใส่ผักอีตูเนาะจ้ะแกงร่วมกันเห็ดสามอย่างสามสหายที่ได้มามื้อนี้จ้าเดี๋ยวมาถามเบิ่งกันว่าลวกแล้วสิเหลือหลายปานใดมันสิยุบลงอีกกว่านี้จ้ะ นี่จ้า อันนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานนี่ เอาลงมาลวก เอาลงมาต้มไว้แบบนี้ ทางบ้านแม่นุชเนาะจ้ะแม่นุชบ่ฮู้คือกันว่าบ้านอื่นเฮ็ดจั่งใดแต่ว่าพ่อแม่สอนกันมาแม่สอนว่าก่อนที่จะกินเห็ดอิหยังก็ตาม ให้เอามาลวกให้เอามาต้มน้ำแบบนี้แล้วก็รินน้ำถิ่มซะก่อนเนาะจ้ะก่อนที่เราจะเอาไปแกงแล้วก็ล้างให้สะอาดแบบนี้ก็เอามาลวกน้ำแบบนี้จ้ะก่อนที่สิแกงมันสิมีมันสิได้มีมะลงแมลงเศษ อิหยังสิได้ออกไปประมาณจั่งซี้แหมจ้ะนี่ก่อนที่จะแกงเนาะ นี่ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งหวานพอแม่นุชลวกแล้วแบบนี้แม่นุชก็จะเอามานกน้ำเย็นลงตรงนี้จ้ะนี่ ก็แล้วแต่เทคนิคของไผของมันเนาะจ้ะแต่ว่า แต่ว่าบ้านแม่นุชหม้อปูมละแต่ว่าบ้านแม่นุชน่ะสอนกันมาจั่งซี้จ้ะว่าก่อนที่เฮาสิกินเห็ดสิเอาเห็ดหยังไปแกงก็คือว่า ต้องต้มแล้วก็รินน้ำถิ่มซะก่อนจ้าจั่งซี้ เศษดิน เศษหญ้าเศษ หนอนเศษแมลงเพราะว่าเขาเป็นเห็ดธรรมชาติเนาะจ้ะ จะให้สะอาดคือเห็ดที่ซื้อมาจากฟาร์มมันก็บ่แม่น ก็คือว่าเอามาลวกเอามาต้มแบบนี้ก่อนแล้วค่อยเอาไปแกงจ้ะทางบ้านแม่นุชสิเฮ็ดมาจั่งซี้ตลอดก็คือว่า แม่สอนมาว่าเวลาสิกินเห็ดป่าเห็ดหยังแบบนี้แล้วก็เก็บเฉพาะเห็ดที่เรามั่นใจเด้อจ้ะ นี่เรียบร้อยสำหรับเห็ดผึ้งหวาน ที่นี่แม่นุชก็จะใส่นี่ใส่เห็ดหนังไก่ลงไปเลยจ้ะ มีน้ำลงไปบ่อยากนิดนึง ใส่เห็ดหนังไก่ลงไป อันนี้เป็นเห็ดหนังไก่ แม่นุชจะใส่กล่องเดียวร่วมกันไปเลยจ้ะเพราะว่าสิแกงเป็นเห็ดสามสหาย แต่ว่าถ้าสิเอาไว้เฮ็ดเมนูพวกต้มยำต้มอิหยังก็คืออาจจะแยกออกมาเนาะแม่นุชก็จะนี่เอามาใส่กล่องแบบนี้ไว้ น้ำเย็น อันนี้คือเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะนี่ก็ตักมาใส่อีกกล่องหนึ่งแบบนี้เราก็สิได้เห็ดที่สะอาดแบบนี้เนาะจ้ะ นั่นแหละจ้ะแล้วแต่อันนี้ก็เป็นเทคนิคของบ้านแม่นุชเนาะ เอามาแบ่งปันมาอยู่ฮอดนอร์เวย์กะใส่วิธีที่อีแม่วิธีที่แม่ยายล้านสอนมาเนาะจ้ะ นี่แม่นุชจะใส่ร่วมกันไปเลย เพราะว่าแม่นุชสิเฮ็ดเห็ดแกงเห็ดสามสหายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหนังไก่ที่แม่นุชใส่ลงไปตะกี้จ้ะ นี่เห็นบ่ลวกลงไปแล้วยุบเหลือนิดเดียวจ้ะ สุดท้ายแล้วจ้า นี่ อันนี้เป็นเห็ดมันปูหรือว่า Kantarell นะคะพอลวกแล้วก็จะสะอาดแบบนี้เลย เอาลงมาอีกนี่แบบนี้พอเวลาจะแกงมันก็จะง่ายจ้ะ เห็ดของเราก็จะสะอาดพร้อม ก็แล้วแต่อันนี้แม่นุชมาแบ่งปันเทคนิคให้ว่าล้างแล้วก็เอามาลวกน้ำเย็นแบบนี้ นี่ พร้อมแกง สิแกงมื้อใดก็แค่ตำใบยะนางมาข้าวเบื่อแค่นี้จ้ะนี่นี่นี่บ่รู้ว่ามื้อใดสิได้แกงบ่ทันมีใบผักอีตู่อยู่จ้ะ นี่แค่นี้ก็เรียบร้อย นี่ แล้วก็ตักมาใส่กล่อง นี่ แบบนี้เลยจ้ะ เห็ดสามสหาย นี่เลยจ้าแม่นุชให้เบิ่งอีกรอบนึง อันนี้ก็คือปูม้าต้มนะคะ ปูม้าที่แม่นุชไปตักมามื้อนี้ไปงมมาจากทะเลเมืองเบอร์เกนนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆถามกันมาว่าปูม้าแบบนี้ ไปหาได้จากไสแม่นุชสิบอกว่าทะเลเมืองเบอร์เกนหรือว่าทะเลนอร์เวย์นะคะ ตามชายฝั่งหาเหยื่อมาล่อแล้วก็ตักได้เลยจ้ะสำหรับปูม้าแบบนี้ ช่วงนี้กำลังมันเลยแล้วก็นี่ เห็ดป่านะคะที่ไปเก็บมาเนาะอันเหลืองๆนี่ก็เป็นเห็ดมันปูหรือว่า Kantarell นะคะขาวๆอันนี้ก็คือเห็ดผึ้งหวานหรือว่า Stein sopp Porcini นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหนังไก่หรือว่า Blek piggsopp นะคะมื้อนี้ก็ของที่ไปหามาจากเขาป่าหาเห็ดแล้วก็ลงทะเลไปงมปูตักปูต่อยังว่าจะกับประมาณนี้แหละเนาะชีวิตต่างแดนจ้าจังไดแม่นุชก็ฝากไว้ในเด้อสำหรับทางเพจคุณแม่ขานะคะแล้วก็คุณแม่ขาชาแนลถ้าติดตามกันว่าคลิปต่อๆไป อี พี ต่อๆไปแม่นุชสิพาเพื่อนๆไปเฮ็ดหยังเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วขอตัวไปเก็บครัวก่อนเด้อจ้าไปแล้วบาย